จักรวาลเป็นอาณาเขตอันแสนกว้างใหญ่ เป็นที่ที่เรามองเห็นทุกครั้งเมื่อแหงนหน้าขึ้นมองฟ้า เรามักนึกภาพถึงความรู้สึกบนห้วงอวกาศที่อยู่สุดสายตา ว่าที่นั่นเป็นชัยชนะของมนุษยชาติ แต่ในขณะเดียวกันอวกาศเป็นดินแดนแห่งความว่างเปล่า ในความไร้ที่สิ้นสุด คือความเดียวดายที่น่าหวาดหวั่นใจ ในการแสดงภาพจักรวาลนั้นเราจะเห็นการใช้การอุปมาและความเปรียบต่างๆในการแสดงความใหญ่โต ไม่ว่าจะเป็นขนาดของดวงดาว ของระยะทางจากโลกไปถึงพื้นที่ต่างๆ คำที่นิยามว่าดาวเคราะห์น้อยลอยเฉียดโลกในระยะทาง หกจุดสาม ล้านกิโลเมตร ในสเกลของจักรวาลแค่ไหนคือไกลหรือใกล้ เมื่อเราเทียบระยะ หกจุดสาม ล้านกิโลเมตรเข้ากับระยะห่างของเราต่อดวงอาทิตย์ คิดเป็นแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ของระยะทางเทียบกับดวงจันทร์ก็ห่างออกไปตั้ง สิบห้า เท่าของ หกจุดสาม ล้านกิโลเมตร อันที่จริงพื้นที่เช่นอวกาศเป็นพื้นที่ที่แปลกประหลาด คือเราสัมผัสความรู้สึกของอวกาศได้ทั้งๆที่ไม่เคยไป ด้านหนึ่งของอวกาศนั้นแสนไกล แต่มองขึ้นไปก็เหมือนว่าเราจะสามารถมองเห็นวัตถุ เห็นดวงดาวที่ล่องลอยอยู่ไกลๆได้ คำว่าจักรวาลจึงทั้งไกลและใกล้ในเวลาเดียวกัน จักรวาลดูจะมีทั้งความหลากหลาย คือมีความเป็นอนันต์ทั้งระยะทางและสารพัดวัตถุที่หมุนเวียนเคลื่อนเปลี่ยนไปอยู่เสมอ แต่ในขณะเดียวกันจักรวาลก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือเราก็เป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล พร้อมกันนั้นจักรวาลเองก็ดูจะมีลักษณะที่นิ่งสงบ แต่ภายในกลับเต็มไปด้วยความสับสนโกลาหลที่เราไม่เข้าใจ จักรวาลเป็นพื้นที่ของความว่างเปล่าอันไพศาล เป็นพื้นที่ที่ไร้ขอบเขต ขนาดและความห่างไกลที่เราเองไม่มีทางที่จะมีมาตรวัดวัดความไพศาลและว่างเปล่าอันใหญ่โตนี้ได้ จักรวาลที่ว่าใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน ที่ว่าไกล ไกลขนาดไหน เวลาเราเดินอยู่ในห้องห้องหนึ่ง หากเดินไปเรื่อยๆเราย่อมชนเข้ากับกำแพง ซึ่งนับเป็นจุดสิ้นสุดของห้องห้องนั้น เป็นขอบเขตของห้องห้องนั้น แต่เรามักได้ยินคำว่าสุดขอบจักรวาล ซึ่งเป็นคำเปรียบเปรยถึงสิ่งที่อยู่ไกลมากๆเกินกว่าที่จะไปถึง และกลายเป็นคำถามที่มนุษย์เฝ้าถามมาหลายร้อยหลายพันปี คือจักรวาลอันไกลโพ้นนั้นมีจุดสิ้นสุดหรือไม่ หรือเราสามารถเดินทางเป็นเส้นตรงไปในอวกาศได้เรื่อยๆไม่รู้จบ เป็นที่ทราบกันดีว่าดวงดาวที่เราเห็นลอยเกลื่อนบนฟากฟ้าและมองเห็นว่าใกล้นั้น แท้จริงแล้วอยู่ห่างจากโลกของเราไปหลายล้านล้านกิโลเมตร และการจะไปถึงได้ก็ต้องใช้เวลานับร้อยนับพันปีจึงจะไปถึง เฉพาะการเดินทางจากโลกไปดาวอังคารนั้นประเมินว่าต้องใช้เวลาราว หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย วัน ส่วนการจะเดินทางไปยังดาวพลูโตต้องใช้เวลากว่า เก้า ปีนั่นเท่ากับว่าแค่การเดินทางในระบบสุริยะของเราเองก็ต้องใช้เวลากว่าหนึ่งในเจ็ดของอายุขัยของเราแล้ว ฉะนั้นหลายคนน่าจะพอจินตนาการออกนะคะ ว่าแค่สุดขอบของระบบสุริยะของเรายังต้องใช้เวลามากขนาดนี้ การจะตามหาขอบของจักรวาลหรือเอกภพนั้นจึงเป็นเรื่องที่เรียกได้ว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยทีเดียว หากจะถามว่าขอบของจักรวาลหรือจุดสิ้นสุดขอบเขตจักรวาลมีอยู่จริงหรือไม่ ก่อนอื่นก็ต้องย้อนไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า นักดาราศาสตร์อเมริกันเอ็ดวิน ฮับเบิลได้ค้นพบว่าดวงดาวและกาแล็กซีต่างๆในอวกาศยังคงเคลื่อนตัวออกจากตำแหน่งเดิมของตัวเองอยู่ตลอดเวลา ถ้าจะพูดให้นึกภาพง่ายๆก็ลองนึกถึงลูกโป่งค่ะ หากคุณใช้ปากกาหมึกสีดำแต้มจุดไว้ที่ตำแหน่งหนึ่ง เมื่อคุณเป่าลมเข้าไปลูกโป่งจะขยายตัว และจุดดำนั้นก็จะขยับขยายออกจากตำแหน่งเดิมของมันไปเรื่อยๆ ในทำนองเดียวกันค่ะ ดวงดาวในอวกาศก็เหมือนกับจุดดำบนลูกโป่ง มันยังคงขยับขยายตัวเองออกไปเรื่อยๆ ซึ่งสัมพันธ์กับทฤษฎีการกำเนิดของจักรวาลที่หลายคนคุ้นเคยดี นั่นก็คือทฤษฎีบิ๊กแบง หรือการระเบิดครั้งใหญ่ที่ยังคงทำให้ทุกสสารในอวกาศกระจายตัวออกไปเรื่อยๆ หากเชื่อตามทฤษฎีนี้ก็เท่ากับว่าจักรวาลยังคงขยายตัวออกไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุด แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่มีใครสามารถพิสูจน์ทราบได้ว่าแรงระเบิดจากบิ๊กแบงนั้นจะยังคงอยู่ตลอดไป หรือจะสลายหายไปในอนาคตข้างหน้า และหากแรงกระเพื่อมจากการระเบิดหยุดลง จักรวาลจะหยุดขยายตัวและเกิดจุดสิ้นสุดขึ้นมาหรือไม่ อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ยุคหลังบางส่วนเชื่อว่าแท้จริงแล้ว Big Bang ไม่ใช่จุดกำเนิดของจักรวาล แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านหนึ่งของสิ่งที่ยิ่งใหญ่นี้เท่านั้น ดังนั้นจึงเกิดทฤษฎี Big Bounce ซึ่งเห็นด้วยว่ามี Big Bang เกิดขึ้นในจักรวาลเดิมที่ร้อนและหนาแน่นเมื่อ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านปีก่อน จนเริ่มขยายตัวและเย็นลง แต่มองว่ามันไม่ใช่จุดกำเนิดของกาลและอวกาศแต่เป็นเพียงการเปลี่ยนแปลงหนึ่งของจักรวาลเดิมจากช่วงก่อนหน้าที่กำลังหดตัวแล้วเกิดการดีดกลับเท่านั้น ซึ่งหากทฤษฎีนี้เป็นจริง นั่นแปลว่าในอนาคตอีกนับอสงไขยข้างหน้า จักรวาลอาจเริ่มหดตัวเป็นวัฏจักรย้อนกลับ หดพองสลับกันไปแบบนี้ ซึ่งหากจักรวาลสามารถหดตัวได้ นั่นอาจหมายความว่ามันมีขอบเขตหรือจุดสิ้นสุดอยู่หรือเปล่า ซึ่งก็ต้องมาดูที่คำถามถัดไปอีกว่าจักรวาลมีรูปร่างอย่างไร นักจักรวาลวิทยายังคงไม่แน่ใจว่าจักรวาลนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด หรือเป็นเพียงแค่สิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเป็นพิเศษเท่านั้น ในการวัดจักรวาลนักดาราศาสตร์จึงหันมาพิจารณาความโค้งของมันแทน เส้นโค้งเรขาคณิตในสเกลขนาดใหญ่ของจักรวาลบอกเราเกี่ยวกับรูปร่างโดยรวมของมัน ถ้าเอกภพแบนราบอย่างสมบูรณ์ในเชิงเรขาคณิตก็อาจสามารถบอกได้ว่าจักรวาลเป็นสิ่งที่เป็นอนันต์ ไม่มีปลายสุดที่ด้านใดด้านหนึ่ง ในทางกลับกันถ้าเอกภพเป็นวัตถุทรงกลมที่มีความโค้งเหมือนกันกับโลก และทุกสิ่งทุกอย่างเพียงแต่อยู่ในทรงกลมนี้ ก็เท่ากับว่ามันมีปริมาตรจำกัด และหากเราเดินตรงไปเรื่อยๆจากจุดจุดหนึ่งในจักรวาล เราจะต้องวนกลับมาที่จุดเดิม เหมือนการเดินทางรอบโลก ถ้าเราเริ่มเดินทางจากกรุงเทพเป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆเส้นชัยที่ปลายทางของเราคือกรุงเทพ แต่นี่ก็จะกลายเป็นคำถามที่ชวนปวดหัวไปกว่านั้นอีก ว่าแล้วทำอย่างไรเราถึงจะออกจากวัตถุทรงกลมที่มีชื่อว่าจักรวาลนี้ได้ โดยการสังเกตและการวัดความโค้งของเอกภพในปัจจุบันบ่งชี้ว่าเอกภพเกือบจะแบนราบอย่างสมบูรณ์ ซึ่งนี่ก็ยังไม่ได้หมายความว่าจักรวาลไม่มีที่สิ้นสุดอยู่ดี เพราะต่อให้มันแบนมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่แบนและปิดอยู่ในตัวมันเอง และถึงแม้ว่าจักรวาลจะมีขอบเขตจำกัด ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องมีขอบหรือด้านนอกเสมอไป อาจเป็นไปได้ว่าจักรวาลของเราฝังอยู่ในโครงสร้างหลายมิติอะไรบางอย่างที่ใหญ่กว่า แต่ในปัจจุบันเราไม่มีทางทดสอบมันได้ ดังนั้นแล้วขอบของจักรวาลนั้นไม่ว่าจะมีอยู่จริงหรือไม่ ก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งที่เกินเอื้อมที่สุดของมนุษย์ในยุคปัจจุบัน และอาจเป็นหนึ่งในโจทย์ที่ต้องอาศัยเวลาอีกหลายร้อยหลายพันปีจึงจะทราบคำตอบ